เมื่อช่วงเช้าวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์สัญญา ศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา E Sport เทศบาลนครตรัง โดยมีนายนิวรณ์แสงวิสุทธิ์ รองนายกเทศมนตรี เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมเป็นเกียรติซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เทศบาลนครตรังได้ร่วมกับ เอ ไอ เอส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้แสดงศักยภาพและความสามารถของการทำงานเป็นทีม โดยใช้ทักษะการวางแผน วางกลยุทธ์ ผ่านการแข่งขัน E Sport ซึ่งได้กำหนดไว้ สอง ประเภท คือ ระดับมัธยม และระดับประชาชนทั่วไปดร.สัญญา ศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรังกล่าวว่า การจัดการแข่งขันครั้งนี้ เป็นนโยบายในการพัฒนาวงการ E Sport ของท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนการเติบโตของวงการ E Sport ในจังหวัดตรังอย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายหลักในการสร้างโอกาสและเพิ่มศักยภาพให้แก่เยาวชนและผู้สนใจในท้องถิ่น นโยบายนี้ประกอบด้วยการจัดกิจกรรมการแข่งขัน E Sport ในระดับท้องถิ่น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเพิ่มทักษะให้แก่ผู้เล่น การสนับสนุนฝึกฝน และการพัฒนาอาชีพในวงการ E Sport